ไปเลยนะ
เอาแค่ตะหมูมาเสียบตรงนี้ อืม
มาหามาหาไอ้ไทย ไป ทางเข้าหนองขนางใช่ไหม วัดคุยขวางแล้วผมก็เลยเลยเลยทางเข้าหนองขนางไปหน่อยใช่ไหม ไปมากี่ซอยซอยเดียว เข้าไปลึกไหม โอ้ยจะโดนไฟทองเลย ไปพอทางเข้าหนองขนางแล้วเลยไปจะมีซอยนึงใช่ไหม
ว่าไง ไงกันลูกหืมไงกัน
เป็นไร หน้าบ้านคุณนี่แหละ ชื่ออะไรนะแม่เองชื่ออะไรนะ
ไปไหน
อ่า อ๋อรู้จักรู้จักเคยอยู่ที่บ้านอยู่
อ้าวพ่อผ่าน
ผมคนลำแพงเนี่ย พี่เมียนพี่น้องกันนี่แหละ
ถ่ายรูปเรือบ้านเราอยู่เนี่ย
แม่ลาห้อง
ลงปลาเราส่งทำมันก็ มันมันบอกข่อยหูจักเขาวะเขาหูจักเอเอ็มมันน่ะ
อืม ญาติกับ ป้าเชยอ่ะป้าเชยอ่ะแม่เขาอ่ะ ป้าลองอ่ะ มีมีมีป่าห้อง ป่าห้องอ่ะ มากับมาช้าไปหน่อยวะ เออหลายสิบปีแล้วก็เลยเที่ยวหา เออเดี๋ยวไปหาไอ้เตียงน้ำมวยอีมวยอ่ะ
อ่าออกจากหน้าวัดปุ๊บเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปนะ
เออถ่ายไปเลย
แล่นซื้อขึ้นไปเลย
อืม สาวส่งเอ๋
อืมแล้วหมายกระทางละส่งนี่
ทำไมเอ๋ ผักกูอยู่มึง
<laughs> ป่าไงกระทางละส่งเขาผู้จักเอออยู่ผู้จักหมายสิ อ๋อแต่แต่แต่ก็จำได้แล้ว
อืม
อ๋อเอ๊ะกัน
ไปตามลูกลัง
กันนึกว่าอยู่หลังเอออยู่นึกว่าอยู่หลังเฮือนได้หลังวัด
มันมีลูกตามลูกลังมา
เออ
กันมาก็ประโยชน์นะ
กันจำได้กันมาใกล้สัวตอนนั้นนะปะสังปะเฉยกันยังอยู่กันยังไงมีบุญอยู่เลย
อืม จำอะไรแล้ว
แต่ว่ากันเขาบ่ถือนั่นเอง
แมน มางอหนักรักขายขึ้นเลย
<laughs>
รถมอเตอร์พร้อม
เออ อันนี้ไปหาอีไฮอีเหมยอีเหมยอ่ะ
มวย มวย
มวยเอออีมวยเพราะว่ากันเห็นรูปอยู่ใกล้เหือนป่าปุ่นน่ะเหือนมวยน่ะ แต่ว่ากันบ่เคยปอหนามได้เจอไอ้มวยอ่ะ
ว่าผม
อีบังคนมากันบ่เคยปอหนามมัน
วังอยู่นะว่า ลูกเอาไปอยู่ในผัวผู้ใดไอ้ทัวรวยอ่ะสั่งคนพลัดวัง
เออ <laughs> น้ำบอกคนเฮามันบ่เจอน้อยก็เลยมันจะไปได้ดีอ่ะ
ว่าแม่นะมันอีวังผัวมันถึงมันน้องถึงจัดตีคอมือหักเลย
อ๋อ อ๋อฮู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 เจ้าผัวมันนะ
โอ้เอง
น้องบ่บ่บ่น้องอ่ะ
น้องอ่ะ นำกูชาวดงบังอ่ะ
กันว่าฮูจักแล้วสองคนนี่แม่ยิงสองคนนี่กันบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อ
เปลี่ยนเบอร์โทรไปอีกแล้วนะ
เราอีน่ะนี่ที่ไอ้ บอปอนี่เป็นลูกเขยที่หังไง เมื่อยอ่ะอีเหมย
เหมย
เอออันนั้นก็บ่เคยเห็นหน้า
เออไปกรุงเทพมันเนาะ
อันก็
จ้อง
บ่เคยเห็นหน้า ก็ไปเอ่ยมันเม็ดก็เดี๋ยวบอกไผอ่ะเบิ่งโอ้โหเห็นมันแม่เม็ดสภาพเนาะ สาย
บ่มุยบ่มุยเป๊ะ
เออสายเนาะ
คือบ่มุยทราย
เออ คือกันเลยหมานี่แม่บ่พัฒนาเลยว่ะ
ไปเลย
แน่นอนเลยโอ้โห แต่ละคน
มีควักมือกว่ามึงไปกักด่านเด้
อ๋อเอียนหนองขนางเลยเนี่ย
ถามท้องพี่กะ เอ๊ะหมายว่าอะไรอีกหรือวะถึงเมื่อมันวะ
ย้ายที่ย้ายที่มั่ง ที่เก่าของพ่อ พี่ชายพ่อ ขายเกลี้ยง อือหือแน่นอนแน่นอน แล้วนี่ไปออกไหนอ่ะ
มันโกงแล้ว
อ๋อมันกง กงไกรลาด
ขายไม่ได้ ขนมด้วย
อืมไม่ใช่น้อยเลยหายโอ้โห
สีสิบลายอยู่ สีสิบลายมึงน้อยอ่ะ
โอ้โห อันนี้มันคลองใหญ่นะเนี่ย
ฮะ
คลองใหญ่นะเนี่ย
เหงา
เป็นแม่น้ำเลยเนี่ย